ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาอยู่กับผมเช่นเคย แล้วก็ อี
อะไร
อ้อปุกปุยกลับมาแล้วเหรอ
ก็ฉันยังอยู่นี่รวมถึง ไอ พี รอดด้วย ว่าอะไรสำลีไม่ดิปุกปุยตัวที่ฉันจำชื่อผิดกับนกแก้วฉัน
โอเค คือว่าพวกนายรู้หรือเปล่าว่าฉันฆ่า Siren Head ได้น่ะ ฉันก็เลยได้ totem Undying
เล่นกับน้องเปื่อยๆไง
เอ่อ ฝนตกขอหาที่หนีก่อนครับ
ขออนุญาตนะครับ
กลับมาแล้วครับ โอเค อันนี้
อะไร
โอเค เมื่อกี้เช็ดโทรศัพท์
ฉันปุกปุย
เอาล่ะปุกปุย
โอ้ย
เรื่องราวก็คือกระเจี๊ยบตายแล้ว
ก็กระเจี๊ยบไงทำไมอ่ะเขาก็ตายปกติ
กระเจี๊ยบตายแล้ว
แล้วทำไมอ่ะ ก็เดี๋ยวเขาก็เกิดใหม่ spawn หรือไม่ก็ เอ็น พี ซี สร้างเขาขึ้นมาใหม่
ใช่เหรอ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ น่าจะ skinwalker
ไม่ใช่ มันไม่ร้อง
ใช่
ถ้าเป็น skinwalker มันจะมีเสียงกรี๊ด อืม
เจ้าเวทมนต์ฉันใช้ไม่ได้ผล แล้วตอนนั้นก็น่าจะ skinwalker
นายนี่มันมั่วซั่วจริงๆ
ใช่ ฉันมั่ว
ใช่ ฉันก็ไม่ควรเชื่อแกตั้งแต่แรกแล้ว
เพราะฉันเพราะฉันมอง
เอาล่ะครับทุกคน
skinwalker ไม่ออกแต่ฉันบอกว่าให้นะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเราจะลงเหมืองกันนะครับ
นั่นตัวอะไรส้มๆลูกโป่งโอเค
ลูกโป่งเพนนีไวส์
นึกว่าหัวเด็ก
มาไปโผล่มาจากนั้นได้ไง
บอกไว้ให้นะ ไอพีรัตเขาเป็นนักล่าชิ mimic
ก็จริง
นั่นตัวนั้นลองไปเช็คดูสิ
ชึบ กูโง่หรือเปล่าเนี่ย
นายโง่ นายมันคือกระบือ
เออ ว่าฉันอย่างนี้เลยเหรอ
yes
แกก็ชั่วไม่แพ้กันนั่นแหละกระเจี๊ยบเอ้ย
ฉันบินได้
ไม่สิ
นายว่ากระเจี๊ยบชั่วเหรอโอ้กระเจี๊ยบนายไม่น่ามาอยู่กับเขาเลย เห็นไหมเขาด่านายชั่วเลย
โทษที ฉันแค่พูดผิดก็ต้องการอะไรนักหนาจากฉันฮะ ไอ้ปุกปุย
ต้องการให้แกตาย
โอ้ย
ของหาย หมดตัว
ทำไม
โลกนี้โดนลบ ตัวทำลาย บึ้มเป็นหน้ากล่อง
ทำไมแกถึงชั่วขนาดนี้
ฉันที่จะล้างแค้นแกเพราะแกฆ่าฉัน
<laughs> เออปุกปุย
อะไร
อย่าเป็นเจ้ากรรมนายเวรกันอย่างนั้นสิ
ทำไมอ่ะ ปุกปุยอยากจะเป็น
มันชั่วเกิน
ไม่ปุกปุยจะเป็น อย่ามายุ่ง
โอเคและด่านต่อไปก็คือ This is my อาหาร
ก็อาหารไงทำไมอ่ะ ไม่เคยกินเหรอ
ใช่ ฉันจะไปลงเหมืองปุกปุย อย่าพูดมาก
ทำไมฉันจะพูดเพราะฉันเป็นนกแก้ว
วันนี้วันที่ห้าแล้วนะปุกปุย รู้หรือเปล่า
นี่วันที่หก
โอ้ยปุกปุย พูดให้มีสาระหน่อยดิ
นี่วันที่หก
เฮ้ย ไอพีรถช่วยพูดแทนปุกปุยหน่อยดิ
อะไร นี่วันที่ห้าปุกปุยเอ๋ย
นั่นดีมาก
ปุกปุยเอ๋ยสำลีอยู่ไหน
เอ๊ะ
เซเรเฮดมาแล้ว ระวังด้วย
จริง จริงด้วย
ฉันบอกนายแล้ว
เอิ่ม ไปฆ่ามันดีเปล่า
ฆ่าเขาเลย เชื่อฉัน นายโดนทึบตายแน่
แป๊บนะทุกคน อ่า ไม่มีอะไรครับทุกคน พอดีว่าหาที่อยู่ใหม่
ไรริโร
ไซเรนเฮดเหยียบแตก
เห็นไหมฉันบอกแล้วนายควรรีบจัดการ
มัน มันรั่ว
จัดการเขาซะ
มันรั่วทางไหนล่ะเนี่ย
มันไม่ได้รู้อะมันมาจากด้านบน เห็นไหมฉันบอกแล้วนายคือกระบือ
อ๋อ พวกนี้ต่อยกันได้นะ
อ่ะจะมาจะจิกหัวในแตกนะ จะจิกเตียงในแตกมาแล้วนะ
โอ้โทษที Siren Head
อย่าหาเรื่องกันนะบอกว่าอยากตายนักหนาเหรอ
เออ เออนี่นี่นี่ฟันขาตัดขา
นายฟันอะไรเขาอ่ะ
ตัดขา จะฟันขาไงปุกปุยอย่าลุก
นั่นไม่ใช่ขา
เออ
เขาเหยียบนายตายแล้วเขาก็หายตัวไป
เขาหายตัวไปแล้ว เขาอาจจะเกลียดฉันมากก็ได้ใครจะรู้
เขาเกลียดนายเขาแค่มาถล่มหมู่บ้านเล็กๆ
อ่ะอ่ะอันนี้คือพ่อเขา ที่จะถือเนี่ยพ่อเขาทำจากเนื้อพ่อเขา
โอ้นายนี่มันชั่วจัง
ขอบคุณที่ชมปุกปุยแต่คราวหลังไม่ต้องนะ
เอ้ยไหนไม่ไม่เคยเห็นชมกูชั่วเลยวะโถ่เอ้ยอุตส่าห์ทำชั่วตั้งเยอะ
ไอพีรถแกก็ชั่วเหมือนกันแหละ
โอ้ยขอบใจที่ชมไปละ
เห็นไหมครับทุกคนไอพีรถเป็นคนชั่วๆนะจำไว้
ก็ผมฆ่า แกะของเขา และเขา
อาหารประจำช่อง
ก็ฆ่านกของผม
อาหารประจำช่องของเขาคือเอ่อสัตว์
เนื้อแกะ
สัตว์เลี้ยงประจำช่องของผม
ส่วนประจำช่องของเขาก็คือสัตว์เลี้ยงของเขาเอง
ตัดภาพเลยนะครับคุณดู
แต่ภาพ
อ๋อทุกคน
ว้าวอุปกรณ์แตกแล้วเหรอ
พังแล้ว
ไปครับใหม่สิ
เอ่อปักทอดก่อน
ทำไมแกไม่ขุดฐานวะ
ฉันขี้เกียจคุณอะปุกปุยมีปัญหามากไหม
มีสิ
ก็ต่อยกันได้นะปุกปุยนี่ฉันมีมือนะเว้ย
ไอพี่รอสเขาท้าต่อยนายว่าอะไรนะ
โอ้
โอ้ยายฉันได้พลังงานของฉันคืนมาก่อนเดี๋ยวหน้าฉันจัดการแกแน่ไอ้เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
หืม
พิเศษที่ไม่พิเศษเฮ้ยธนูเอนชาร์ด
มัน เออผม
แกตายแน่
โอ๊ย โอ๊ย
มันยิงเข้า มันยิงเข้าแกนะ
เออ โอ้ย นี่ผมสู้ไอตัวโง่ๆแบบนี้ไม่ได้เหรอ
คำสาปฉันทำงานอีกรอบ
โถ่เอ้ยคำสาปชั่วๆผม
ผมแค่สาปเขาไว้เล่นๆเฉยๆแต่เขาก็ตายหลายรอบแล้ว
ผมจะกลับไปล้างแค้นอืม
แตกอ้าไม่ดรอปธนูดีแล้ว
ชุดมีแค่ลูกธนู
ฉันบอกท่านนายอย่าคิดที่จะหยิบลูกธนูคูณสองนั่นเสียวแหละ
วันนี้ก็วันที่หกนะปุกปุยเอาจริงด้วยฉันคิดจะครับอะไร
อะไร อ้ามีปัญหาเหรอ
ฉันมีปัญหาหลายอย่างด้วย
เช่น
ข้องใจกับแกปุกปุย
เรื่อง
การข้องใจปุย
เรื่อง
ก็จะข้องใจมีปัญหามากไหม
มีทำไมอ่ะข้องใจแล้วทำไมอ่ะ
เฮ้ยปุกปุยออกมาคุยกันดีๆนี่ต่อยได้นะ
ไม่ฉันลองหนอยู่เพราะฉันเป็นวิญญาณ
โอ้เดี๋ยวทุกคนเบื่อปุกปุยตัดภาพนะครับ
เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมก็คือ อาร์ พี ร้อยและจังหวะตอนนี้เขากำลังคุณพิเศษเจ้าของช่องก็ขอให้ผมช่วยเล่นแทนไว้ก่อนเพราะว่าเขาไปเข้าห้องน้ำ
คอมอยู่ใกล้ๆ
ใช่ทุกคนเขาไปเข้าน้ำละ บางทีผมอาจจะตามเข้าไปก็ได้ใครจะรู้เลยใช่ไหม เอาล่ะตอนนี้ก็จะขุดไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆว่าว่าเขาไม่มีตัวอะไรนะ ทำไมเมื่อกี้ไฟกระพริบ อุ้ยไฟกระพริบและสยอง ใช่ไหมทุกคน มีใครกลัวไฟกระพริบป่ะ น่าไม่มีหรอกมั้งเชื่อผม ฮะ อุ้ยขุดไปลึกๆอย่างนี้แล้วรู้สึกขวัญรู้สึกแปลกๆเลย แล้วเมื่อไหร่จะเจอแร่ดีๆแล้วเนี่ย ตอนนี้เขากำลังไปเข้าห้องน้ำแล้วเขาก็ยังไม่ออกมาทีแล้วเขาไปทำอะไรในห้องน้ำตั้งนานแล้วเนี่ย มาดูกันเขาจะเข้าห้องน้ำแล้วเสร็จเมื่อไหร่ ใช่ไหมล่ะทุกคน บางทีถ้าออกมาจากห้องน้ำผมอาจจะตัดคลิปและจบคลิปนี้ไปเลยก็ได้ ใช่ไหม ไรวิโร เอ้ยปุกปุยเอ็งอยู่ไหนละ ปุกปุย อยู่ไหมปุกปุย โอ้เจอชั้นดินแล้ว
โอเคทางนี้ไม่น่าไว้ใจเลย
เจอชั้นดินแปลกๆ เจอชั้นดินมาผิดที่ผิดเวลามาก นี่ผมกำลังขุดเหมืองนะผมไม่ได้ขุดดิน รู้ว่าแถวนี้มันมีน้ำวะ เออน่าคิดอยู่นะแถวนี้อาจจะมีน้ำก็ได้ใครจะรู้ล่ะ จริงไหมล่ะ มีคนบอกว่าไม่จริงและนั่นก็คือปุกปุยในความคิดของผม อีกไม่นานเขาก็น่าจะออกมาแล้วแล้วเมื่อไหร่เขาจะออกมาเนี่ย นี่ก็ผ่านมาจะสองนาทีแล้วนะนี่หนึ่งนาทีครึ่งแล้ว ผมขอขุดจนกว่าพี่ไอจะแตกกันแล้วกัน โอ้ที่ฉันหินพิเศษแล้ว อุ้ยไฟกระพริบแล้วปักท็อตเลย ตัวทีเมื่อกี้เผลอขุดท็อตครับทุกคน
มันมี pickaxe สอง
เออเดี๋ยวนะ เขาไม่รู้เก็บ pickaxe ไว้ที่ไหนแป๊บหนึ่ง โอ้อันนี้แน่นอน นี่ผมต้องช่วยจัดของให้กระเป๋าเขาดูดีขึ้นไหมเนี่ย รกจริงๆรกจริงๆ เขานี่ไม่ยอมจัดกระเป๋าเลยว่าไหมทุกคน เขานี่รกอย่างกับ กองขยะเปียก แล้วเมื่อไหร่เขาจะมาเนี่ยนี่มันจะสามนาทีแล้วนะ ผมได้ยินเสียงไซเรน ผู้พันเซนเดอร์ ผู้พัน ทุกคนเห็นเมื่อกี้ไหมผมเจอผู้พัน ผมเจอผู้พันทุกคนผู้พัน สยอง เมื่อกี้ผมเจอผู้พัน จำไว้ทุกคนนั่นไม่ใช่ผู้พันเซนเดอร์นะนั่นผู้พันเดอะชีฟ แล้วเขาพร้อมที่จะ jump scare พวกคุณ เดี๋ยวนี่ shovel ใช่ปะ นี่กรวด กรวดมาทำอะไรนะ ชั้นนี้มันไม่ควรมีกรวดไม่ใช่เหรอ เพราะว่ามันเริ่มไม่ใช่ละ เทคนิคเผื่อทุกคนสงสัยเผื่อทุกคนอย่าเอาเทคนิคนี้ไปใช้บ้างนะ กวดอีกละ เอาไม่ทัน เมื่อไหร่เขาจะไปเข้าน้ำเสร็จแล้วเนี่ย คลิปก็ผ่านมาสักพักละเขายังไม่กลับมาเลยทุกคน ตัวอะไร ตัวอะไรอะ ไม่น่าไว้ใจเลย ไม่น่าไว้ใจมากๆเมื่อกี้ ว่าทุกคนคงไม่ตกใจกับเสียงกรีดประหลาดประหลาดเมื่อกี้ที่เจอผู้พันแซนเดอร์นะ เต็มกล้องเลยล่ะ ดีว่าเขาไม่ทำร้ายผมเขาแค่มา jump scare แล้วเมื่อไหร่เขาจะกลับมารีบๆสิ อุ้ย
โอเคครับกลับมาแล้ว
เออในที่สุดจะขอไปหรอละวิ่
เอ่อสถาน สถานการณ์เป็นไงบ้างแล้วเนี่ย
เอ็งเจอผู้พันแซนเดอร์
เกิดอะไรขึ้นนะ
เมื่อกี้เจอผู้พันน่ะเต็มกล้องเลยเหรอ
อ๋อขอบใจ ไม่ต้องสงสัย
อาจารย์มาอาจารย์ไม่มาแล้ว
เอ่อไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไม ทำไมผมถึงไปเข้าห้องน้ำนานจัง
เขาไปขี้
ไม่ ผมไม่รีบ
บูเข้าวัดบูเข้าวัด
ว้าว โอเค ไปทำธุระของนายต่อได้เลย ไอ พี Ross
ไปละ ฟ้อง
เอ่อคงไม่มีแค่ฉากแบบนี้ใช่ไหม ก็คงจะได้ความลึกพอสมควรแล้วล่ะ สาม สี่ ห้า หนึ่ง เอ๊ะ สอง เอ ต้องปักทอดสักหน่อย ปักทอดไว้สักหน่อยเพื่อความปลอดภัย ปักทอดไว้ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน ผมไม่รู้นะว่าเขาขุดไกลประมาณไหน แต่ผมก็ขุดเท่าที่ผมทำได้ สาม สี่ เคฟเหรอ ตัวอะไรอะ ตัวไอ้ไรเห็น นั่นตัวไอ้ไรอ่ะทุกคน นั่นตัวอะไรครับ มันใช่อย่างที่ผมคิดหรือเปล่า ที่ผมคิดคือมันมีตัวเล็กตัว คงไม่หรอกใช่ไหม หวังว่าจะไม่ใช่ ซึ่งมันก็เป็นได้แค่ความหวังนะ อ่ะเรากลับมาขุดเหมืองแสนรักของพวกเรากันเถอะ แล้วก็กันไม่ให้ตัวอะไรมาเข้ามาทำร้ายผม กันไว้ สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โว้ไม่เจอได้อะไรเลย หนึ่ง สอง ตัดภาพนะทุกคน หรือบางทีผมอาจจะยังไม่ถึงวายที่พอสมควรวะ ก็ อาจจะเป็นไปได้นะ โว้ โอ้ ดูท่าว่าผมจะมาถึงวายที่พอสมควรแล้วล่ะทุกคนครับ อ๋อลุงนี้นะทำที่ขุดเพชรมา โอเค ไม่อยากเชื่อเลยจู่ๆเราก็โดน jump scare แล้วก็หวังว่าจะไม่มี cave dweller แถวนี้ แป๊บนึงนะ เอ่อ ทิ้งของที่ไม่จำเป็นแป๊บทุกคน เส้นใย ซอมบี้เน่าๆ ดอกไม้ขี้เรื้อน ลูกตาแมงมุม อะไรก็ไม่รู้ที่ผมไม่อยากได้ แล้วก็ craft ออกเป็น ต้องการไม้ แล้วก็ทำตัว craft อ่าฮะ สำเร็จรูป แล้วก็เอาตัว craft มา ทำเตาเผา เอ่อ ขุดตรงนี้ โอเค ผมเอาอะไรมาหรือเปล่าที่มันพอจะเผาได้ ไม่มีว่ะ
เขียนเป็นคำว่าได้หรือเปล่า
ฮะ เกิดอะไรขึ้นนะ
มัน เติมตัวอย่างคำ
โอ้ โอเค ตอนนี้เดี๋ยวผมจะ Blood Moon เกิดตอนที่ผมลงมาในเหมือง
น้ำเหี่ยว เยี่ยมจริงๆนะทุกคนบัตรมูล
เยี่ยม ผมน่าจะได้โดนคนไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลละทุกคน เกิด Blood Moon ขนาดนี้
โอ้ยโชคดีกับโรงพยาบาลที่ร้องไกลที่
โรงพยาบาลอะไรเหรอ
ในที่สุดฉันก็ได้จะไล่จ่ายล้างแค้นแกแล้ว
ฉันจะไม่ยอมตายปุกปุย ฉันจะไม่ยอมตาย
แกจะต้องแกไม่รอดแน่
อุ้ยปุกปุย
พิเศษ
โอ้ยว่างี้เลยเหรอ
ใช่ทำไมอ่ะ
เตาเผา อืม ขุดบล็อกบนหัวออกก่อน ได้ละ แล้วก็เหล็ก แล้วก็ เอ่อ ได้เรียบร้อยที่ขุดเหล็ก สาเหตุที่ผมยังไม่ใส่โล่เพราะว่าไฟฉายมันยังมีประโยชน์นะครับ ตอนนี้ ไม่มีตัวอะไรเกิดใช่ไหม
ไม่มีเกินล็อก
เออหลังจากที่ไม่มีเอ่อ ผมต่อไปเลย หลังจากที่มีแต่ภาพเดิมๆซ้ำๆภาพขุดเหมืองลงมาซ้ำๆในที่สุดตอนนี้เราก็มีคอนเทนต์ขึ้นสักทีนะทุกคนครับ แค่ ผม โอ้ ใจ อืม เอาเหล็กมา ถ้าเหล็กตกเมื่อกี้ ถ้าเหล็กตกผมโกรธ
เชื่อฉันไม่ตกหรอก
เอาเหล็กมา สวย ตัวอะไรอ่ะ ผมได้เสียงมันตัวอะไรเกิดเลยทุกคนครับ ในฐานะคนขี้ขลาดคนหนึ่งผมก็จะส่อง
เชื่อฉันนายบอกว่านายไม่ขี้ขลาด
ฉันไม่ได้ไม่ขี้ขลาดปุกปุยฉันแค่ไม่กลัวตาย แต่รู้สึกว่าตอนนี้ฉันจะเริ่มรู้สึกว่า โอ้ รู้สึกเหมือนผมจะขุดขึ้นมาได้ถูกที่นะเนี่ย โอเคหมดแล้ว เดี๋ยวเราก็รอให้ฐานของเราขุด อืม ลงไปเอาสักหน่อยดีกว่า เออ โอเคไม่เจ็บ ทีนี้ก็ขุดออก อันนี้เก็บไว้ก่อน เรามาไว้เอาถ่านเราก็ อาจจะมีความกลัวเล็กน้อย แต่ถ้าแลกกับความคุ้มค่า ผมเลือกมัน ถ้ามันคุ้มค่านะ แต่ถ้ามันแลกกับชีวิต ถ้ามันแลกกับชีวิตผมมันก็ค่อนข้างจะไม่คุ้มค่าแล้วล่ะ
คุ้มค่าเขาเรียก ไม่ไม่ไม่คุ้มค่าคุ้มค่า
คุ้มค่าน้อย
คุ้มค่า
โอ้ โอเค แล้วเราก็จะกลับขึ้นไปที่เดิม
ไม่ต้องกลับหรอกอยู่ฟาร์มยาวๆเลย
ไม่ ฉันไม่ได้จะทำอย่างนั้น แล้วก็เผาเหล็กต่อ
อยู่ฟาร์มให้ได้อย่างน้อยเกราะเหล็ก
ฉันอาจจะได้เกราะเหล็กในอีกไม่นานนะปุกปุย
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อฉันเหรอ เกราะเหล็กใช้กี่นะ ยี่สิบสี่ใช่ปะ
ใช่ทำไม
ฉันมีสิบสี่ เอ้ย สิบห้าแล้วว่ะปุกปุย โอ๊ย
ก็ถึงห้าก็ถึงไงทำไม
ลืมต่อบล็อก
มีปัญหาไหม
เอ่อ ผมอาจจะต้องสำรวจเล็กน้อยนะ
แกอย่าเอาสามนี่อุดปากฉันก็พอ
ฉันจะอุด อุดแน่นอนถ้าแกยังพูดมากขนาดนี้
ทำไมนายอุดฉันไม่ได้ ไรเหรอว้า
เอ่อ คงไม่มีใครได้ยินเสียงแกหรอกปุกปุย อ้อ นึกว่าจะมีอะไรดีกว่านี้ นั่นผม ไม่ได้คิดไปเองว่า creeper creepypasta เอาล่ะ เดี๋ยวผมจะไปจัดการ creepypasta นะครับ อืม
ประกาศถึงนักเรียนทุกคนนะครับ
โอเค
ในคาบประชุมรวมนะครับ ให้นักเรียนมาพร้อมกันที่หอประชุมนนทามิตรเวลานี้ด้วยครับ
ก็ เดี๋ยว
ประกาศอีกครั้งนะครับ ให้นักเรียนทุกคนนะครับมาพร้อมที่หอประชุมนนทามิตรเวลานี้ด้วยครับขอบคุณครับ
ดูถ้าว่าผมจะมีธุระ เอ้ย เอ้ย ใกล้ไปหน่อย อ้า ไม่เล็กไม่